รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของประเทศนะครับ ซึ่งกระทบกับภาพรวม และคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ หากพูดถึงปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับ หน้าที่ในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งครับ แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันนะครับ จึงเป็นที่มาของคนค้นคนซีรีส์พิเศษ ผู้ตรวจโกงแผ่นดิน ซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปพบกับ 10 เรื่องราวที่เป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจในการให้ความสำคัญกับการเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจโกงแผ่นดิน สัปดาห์นี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 2 พื้นที่ต้นแบบที่ใช้เทคโนโลยีและความร่วมมือของภาคประชาชน นั่นคือที่เทศบาลเมืองแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ และองค์การบริหารส่วนตำบลสมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก เส้นทางจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำตั้งแต่การสร้างความตระหนักรู้ สู่การบริหารจัดการและพัฒนาให้ภาคท้องถิ่น มาร่วมเป็นฟันเฟืองสำคัญ ของการต้านทุจริตตรวจจับคนโกง ตรวจโกงแผ่นดินครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลเมืองแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเมืองต้นแบบ smart city โดยการนำเทคโนโลยีมาจัดเก็บข้อมูล ให้บริการประชาชนได้สะดวกรวดเร็ว และสามารถตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันได้ด้วยครับ
เมืองแม่เหียเองเป็นจุดเล็กๆครับที่อยากจะให้ท้องถิ่นหันเข้ามาสู่เรื่องของเมืองอัจฉริยะ แต่สิ่งที่เกิดนะครับถ้าตราบใดองค์กรหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรที่มันดีเลิศประเสริฐศรีอย่างไรก็ช่างนะถ้าคนไม่ใช้มันก็เปล่าประโยชน์ดังนั้นไอ้สิ่งที่มันคนจะต้องใช้คือประชาชนเห็นความสำคัญและใช้กับสิ่งนั้น
เทศบาลเมืองแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี้นะครับได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสครับโดยการพัฒนาแพลตฟอร์มระบบข้อมูลเมืองครอบคลุมการทำงานในหลาย ๆ ด้านของการจัดการเมืองนะครับและมีการสร้างระบบให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้โดยง่ายครับที่สำคัญครับสามารถตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานรัฐได้อย่างตรงไปตรงมาครับ
เมื่อเราเป็นหน่วยงานองค์กรที่ต้องดำเนินการดูแลพี่น้องประชาชนเขาเรียกว่าจะต้องดูแลน้ำไหลไฟสว่างหนทางดีประเพณีคงอยู่การศึกษาวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการอนุมัติอนุญาตอะไรต่างๆอำนวยความสะดวกประชาชนเขาบอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ต้องบอกเทศบาลหรืออบต.ดังนั้น
ครับ
สิ่งที่ใกล้ตัวประชาชนที่สุดก็คือองค์กรท้องถิ่นเมื่อเมืองมันโตขึ้นเมืองมันจะมีปัญหาหลากหลายที่ซับซ้อน
ครับ
นะครับปัญหาของการบริหารจัดการองค์กรมีหลายมิตินโยบายหนึ่งที่เรากำหนดนโยบายในเรื่องของการสร้างเมืองคือเราจะสร้างเมืองอย่างไรให้มันเป็นเมืองยุคใหม่เมืองที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาสู่กระบวนการ
ครับ
ซึ่งเราไปประชาคมกับชาวบ้านนะชาวบ้านจะสะท้อนปัญหาให้เราว่าปัญหาอะไรที่จะต้องดำเนินการทำดังนั้นเทศบาลเมืองเหียเราถึงต้องกลับมาใช้เทคโนโลยีเข้ามาสู่กระบวนการอำนวยความสะดวกประชาชนได้หลายมิติหลายอย่าง
ในเมื่อทรัพยากรเรามีจำกัด บุคลากรเรามีจำกัด ดังนั้นเราสร้างเครื่องมือไหม เราสร้างเครื่องมือที่มันสามารถที่จะอันดับแรกเลยการ
สำหรับช่องทางแอปพลิเคชันนะคะให้พี่เลือกตรง
เชื่อมโยงระหว่างเรากับประชาชนทำยังไงให้มันง่ายกว่านี้ตัวแรกที่เราทำน่ะเกิดขึ้นในปี
แจ้งคำร้องนะคะแล้วก็
2558 ก็คือแพลตฟอร์ม One Stop Service ค่ะ ตอนนั้นแนวคิดก็คือว่าอยากจะสร้างเครื่องมือที่ประชาชนสามารถแจ้งคำร้องมาให้เรา แจ้งความต้องการของเขาอะมาให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เขาอะไม่ต้องเสียเวลามา แล้วในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะบริหารจัดการคำร้องตรงนั้นได้ ปัจจุบันนะคะเราได้มีการคิดค้นแพลตฟอร์มการให้บริการต่างๆเนี่ยออกมาอยู่ 6 แพลตฟอร์มด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแจ้งร้องเรียนร้องทุกข์นะคะในชื่อโปรแกรมที่ชื่อ One Stop Service ค่ะ แพลตฟอร์มต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการอนุญาตก่อสร้างออนไลน์ค่ะก็คือการออกใบอนุญาตก่อสร้างสำหรับที่อยู่อาศัยที่ไม่เกิน 150 ตารางเมตรค่ะ ของเราเนี่ยจะเป็นการให้บริการโดยระบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะให้บริการในการออกใบอนุญาตเนี่ยภายในเวลา 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น ตัวถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของหนังสือรับรองการแจ้งค่ะ ตัวนี้จะเป็นออนไลน์เหมือนกันค่ะ หนังสือรับรองการแจ้งเนี่ยจะเป็นกรณีของสถานประกอบการแหล่งสะสมอาหารที่มีขนาดไม่เกิน 200 ตารางเมตรค่ะส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการชำระค่าธรรมเนียมขยะค่ะ อีกอันนึงนะคะที่เรามีการใช้งานนะคะก็คือในเรื่องของสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แพลตฟอร์มสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูล GIS Data ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว backup ที่สามารถนำเอามาใช้กับแพลตฟอร์มต่างๆได้ทั้งหมด เพราะว่าเป็นการทำ Big Data ของตำบลของเราทั้งหมดค่ะ
หัวใจสำคัญของการเป็น smart city ของเทศบาลเมืองแม่เหียนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการจัดทำฐานข้อมูล และการให้บริการสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือว่า GIS นะครับของเทศบาลเมืองแม่เหียซึ่งข้อมูลสำคัญต่างๆนั้นได้มาจากการลงพื้นที่เนี่ยแหละครับวันนี้เราจะมาติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่กันนะครับ พร้อมแล้ว พี่บาทครับวันนี้เรามาบินเก็บข้อมูลอะไรบ้างครับ
อ๋อตอนนี้เรามาเก็บเรามาอัปเดตข้อมูลนะครับอัปเดตกับข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศที่สภาพการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนภายในปีนี้นะครับแต่รอบนี้ที่เราบินเนี่ยคือเป็นรอบที่
ครับ
3 ในการบินของในการปรับแผนที่นะครับข้อมูลที่เราได้ก็คือข้อมูลที่
ครับ
ในเชิงพื้นที่นะครับในโซนพื้นที่นี้มันจะปะปนกันไปด้วยว่ามีพื้นที่เกษตรด้วยมีพื้นที่ว่างเปล่าด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีพื้นที่เศรษฐกิจด้วยแล้วก็โรงเรียนด้วยค่อนข้างที่จะครบนะครับข้างหลังไปฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็นตลาดแหล่งธุรกิจแล้วนะครับเนาะเราก็จะมองได้ทุกสัดส่วนเราจะดูสภาพถนนว่าถนนเนี่ยมันเป็นสภาพอะไรหรือ
ครับ โอ้
1คือลูกรัง2คือ overlay
ครับ
3ก็คือคสลนะครับมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนเนี่ยเราสามารถวัดพื้นที่ได้หมดเลย
นักบริหารท้องถิ่นนะถ้าไม่มีฐานข้อมูลไม่เห็นเหมือน bird eye view อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเนาะเราไม่เห็นเมืองของเราไม่เห็นสภาพเมืองเราไม่สามารถที่จะวางในการบริหารเมืองของเรานะครับ แล้ววางบริหารงานตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอนาคตได้เลย ดังนั้นโดรนเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
การใช้โดรนไปบินน่ะเราต้องการหนึ่งเราเห็นประโยชน์การใช้ที่ดินเพื่อสู่กระบวนการการเก็บภาษีให้เกิดประโยชน์ มากที่สุด การเราเห็นเมืองว่าเมืองเรากายภาพเป็นยังไง ความลาดเอียงของเมืองจะต้องป้องกันในเรื่องของนะครับน้ำท่วมของเมืองป้องกันผังเมืองอย่างไร
ครับ
ประโยชน์การใช้ที่ดินของเมืองเราวันนี้ณปัจจุบันทุก3 เดือนมีการเปลี่ยนแปลงสภาพเมืองอย่างไรมีหอพักมีคอนโดมีปั๊มขึ้นนะครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการเก็บภาษีวันนี้ นะครับท้องถิ่นต่างๆต้องมาเห็นเขาได้เห็นความสำคัญเพราะวันนี้ท้องถิ่นมีหน้าที่ที่จะต้องเก็บภาษีให้เขาให้เป็นธรรมไม่เหลื่อมล้ำ
คือถ้าเทียบกับการเดินภาคสนามเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างที่จะ error เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาพถ่ายทางอากาศการวัดของพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ error น้อยนะครับจากระดับเมตรให้มันถึงที่เป็นระดับเซน
ใช่ครับพอมีข้อมูลจริงๆเราเห็นภาพจริงๆชัดๆแล้วมันก็ทำให้การนำจัดเก็บข้อมูลหรือว่าการทุจริตต่างๆก็ไม่มีหรือว่าลดน้อยลงไปได้มากเลยทีเดียวนะ
นะครับ เยอะเลยครับนะอย่างเช่นว่างานภาษีเนี่ยถ้าเราเทียบกับการเดินวัดเนี่ย มันสามารถค่อนข้างที่จะโกงได้
ครับ
นะครับมันไม่มีรูปที่มันชัดเจน
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วตัวเนี้ยเราไปเข้าในระบบดิจิตอลเอาวัดพื้นที่ออกมาเอาไปเข้าระบบประมวลผลจัดเก็บภาษีท้องถิ่นนะครับก็ค่อนข้างประมวลผลออกมา จะเป๊ะเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันก็ประจักษ์อยู่แล้วในตัวของภาพถ่ายโดรนนะครับเห็นไหมก็คือเราไม่สามารถที่จะแก้มือได้นะครับก็ลดขั้นตอนการ
อืม ครับผม
กัดโกงมาเยอะก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนได้ทุจริตก็อาจจะเป็นคนดีได้